สวัสดีค่ะปอย เอ็ม ซี เก้าเก้า พบกันอีกเช่นเคย วันนี้เนี่ยค่ะจะพาพี่ๆไปชมรถ ISUZU D-MAX X Series ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้รถล้างเสร็จแล้ว วันนี้จะพาพี่ๆมาชมใกล้ๆกันนะคะ ว่าโอ้โห ล้างเสร็จเนี่ยมันจะสวยกิ๊บขนาดไหน ขนาดรถยังไม่ล้างยังสวยขนาดนี้ ไปชมกันเลยค่ะ โอ้โห X Series ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะพี่ๆค่ะ จอดอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะมาให้พี่ๆได้ชมกันใกล้ๆกันนะคะ โอ้โห โลโก้สีแดงนะคะ สติกเกอร์ลายใหม่นะคะ สติกเกอร์ลายใหม่นะคะ X Series นั่นเองนะคะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟแบบ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกมา โอ้โห มันสวยจริงๆค่ะพี่พี่ขา รถจอดอยู่ที่ร้าน เอ็ม ซี เก้าเก้า แล้วนะคะ วันนี้เปิดจำหน่ายในราคาสุดพิเศษเลย หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ใช้เงิน เก้า บาทก็พอ เก้า บาทจะผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันแปดสิบสี่ งวด เพราะว่าคุณไม่ได้ใช้เงินดาว อย่าตกใจ เพราะว่าคุณไม่ได้ใช้เงินดาว แต่ถ้าคุณดาวเยอะนะค้างลงมาแน่นอน X Series โอ้โห พี่ๆเอ้ยนะ X Series ตัวใหม่กล้องหลังนี้ กล้องหลังมา โอ้โห เห็นชัดแจ๋วเลยสวยมาก สวยจริงๆ ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ ลูกค้าคะคันนี้ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถ เก้า บาทค่ะฟรี สาม เดือน น้ำมันให้อีกเต็มถังค่ะ จัดค่าโอนไม่เก็บสักบาทนะคะล้อแม็กเนี่ยขอบ สิบแปด นะคะ ใหม่มากนะคะ ใหม่จริงๆ เดี๋ยวไปชมภายในกันดีกว่า นี่ โห โอ้โห มา นี่คือภายในของรถ X Series ปี สองพันยี่สิบเอ็ด พี่ สวยมากนะคะ ที่มันช้าไม่มีอะไร เพราะว่าเราไปซักเบาะมาใหม่นะคะ ซักเบาะใหม่ เพราะว่ามันจะไม่มีฝุ่นนะนะ นี่ โอ้โห สวยจริงๆ พี่คะ สวยมากๆ ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ รถจอดอยู่ที่ร้าน เอ็ม ซี เก้าเก้า โทรมาสอบถามกับปอยได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า เบอร์นี้มีคำตอบนะคะ แอดไลน์มาพูดมาคุยกันได้ อยากจะได้รุ่นไหนแบบไหน ทักมาโลด ในการว่าจะสวยขนาดไหน โอ้โห นะอยากจะร้องว้าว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 แล้วก็ว้าวจริงๆ มันสวยจริงๆค่ะ มันสวยจริงๆนะคะ นี่เลยน็อตไม่มีขยับนะคะ รถในร้านของ เอ็ม ซี เก้าเก้า เนี่ยนะ เรารับประกันหลังการขายไม่ใช่ขายแล้วขายเลยนะคะ เรารับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ซี ยู หลังการขาย แต่คันนี้เข้าศูนย์ได้เลย เข้าศูนย์เช็คศูนย์ได้เลยนะคะ ศูนย์ Isuzu นะ เข้าศูนย์ Isuzu นะคะนะ สามารถเช็คได้เลยปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด เข้าศูนย์ได้เลย book service มีนะจ๊ะคันนี้เกียร์หกเกียร์นั่นเองนะคะ เครื่องตัวนี้นะคะ หนึ่งจุดเก้า ร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ โอ้โห multifunction ก็มานะจ๊ะ multifunction ก็มาเบาะแดงสวยกริบมาก เบาะแดงสวยกริบมากนะคะ คันนี้สัญลักษณ์ X Series ของแท้ของเดิมจากโรงงานนี้กับประตูข้างนะคะ คอนโซลข้างนะคะ พวงมาลัยเนี่ยต้องมีสีแดงๆแบบนี้นะ โอ้โห ตัวใหม่เนี่ยสวยจริงๆ สวยจริงๆ ไม่ผิดหวังนะคะ ไม่ผิดหวังในราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ถ้าใครแบบว่าไม่อยากจะใช้เงินดาวน์ก็ใช้ เก้า บาทออกรถขับฟรี เก้าสิบ วัน น้ำมันให้อีกหนึ่งทางค่ะ จัดค่าโอนไม่เก็บสักบาทจ้าอยากให้เก็บก็เก็บได้นะ อยากให้เก็บก็เก็บได้นะคะ ส่วนเลขไมล์โอ้โห วิ่งมาน้อยมาก น้อยจริงๆ น้อยจริงๆ ไม่แท้นะจ๊ะ ไม่แท้เอามาคืนเลยนะคะ ไม่แท้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ห้าพันเก้าร้อยสิบห้า กิโลนะ ช้าไม่ได้ ช้าไม่ได้นะคะ พี่ๆขา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มาชมในส่วนของนี่ห้องเครื่องรถกัน ว่าจะสวยขนาดไหนมาชมเลย โอ้โห อืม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 ลองลองลองว้าวร้องเป็นเสียงอะไรดี จะร้องเป็นเสียงอะไรดีนะคะ ห้องเครื่องสวยกริบสวยกริบมากนะคะป้ายแดงมายังไงนะคะ มาจอดที่ร้าน เอ็ม ซี เก้าเก้า สภาพอย่างนั้นเลยนะคะ นี่คานหน้าเดิมๆนะจ๊ะ คานหน้าเดิมๆเพจนี่ไม่มีการถอดแตะ ไม่มีการตอกใหม่แน่นอนนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขันนะ เข้ามาชมได้นะคะ วันนี้ก็ไปส่งมอบรถที่อุดรนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ไว้วางใจปอยจะรีวิวแบบนี้นะคะ อันไหนสวยก็บอกว่าสวย อันไหนไม่สวยก็บอกว่าไม่สวยเด้อนะ อันไหนมีรอยก็บอกว่ามีรอยนะคะ ไม่จกตาแน่นอน คันนี้ฝากไว้ด้วย คันนี้สวยจริงๆนะ ไม่ผิดหวัง เอ บี เอส Airbag มีนะคะ นี่ตัวนี้นะจะรองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะคะ รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้ด้วยนะคะ คันนี้ฝากไว้ด้วย X Series ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถ เก้า บาท ขับฟรี เก้าสิบ วัน น้ำมันให้อีกหนึ่งถัง ค่าจัดค่าโอนไม่เก็บเซ็นเอกสารนอกสถานที่ ส่งรถถึงหน้าบ้านคุณ ติดต่อที่ทีมงาน เอ็ม ซี เก้าเก้า หรือสาวอุบลคนนี้นะคะ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า วันนี้ขอไปทำคลิปใหม่ๆมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ด่าได้แต่อย่าแรงนะคะ ด่าได้แต่อย่าแรงนะคะ สามารถติชมกันได้ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ